ทุกชีวิตเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปไม่มีใครหลีกหนีพ้น สัตว์คือเพื่อนร่วมโลกของเรา เมื่อสิ้นลมหายใจไร้คนเหลียวแล จึงมีความคิดในการจัดงานศพให้กับสัตว์ Krukook Artman ฌาปนสถานเผาศพสัตว์ ก่อนจะไปชมคลิปนะครับ อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนและกดไลค์กดแชร์ ไปชมคลิปกันได้เลยครับ
สวัสดีครับทุกคน ฌาปนสถานเผาศพสัตว์มาแล้วครับ เราจัดงานประชุมเพลิงให้กับ น้องหนูน้อย สิ้นชีพ ยานพาหนะเคลื่อนศพ รถกระบะอีซูซุครับทุกคน ระยะทางจากบ้านงาน สองกิโลเมตรครับ เหลืออีกหนึ่งกิโลเมตรครับ จะถึงฌาปนสถานเผาศพสัตว์ครับ ขบวนเคลื่อนศพหนู มาถึงฌาปนสถานเผาศพสัตว์แล้วครับ และนี่คือสถานที่ในการประชุมเพลิงในวันนี้ ประตูทางเข้างานครับ ต่อไปเรานำโลงศพขึ้นอย่างราชรถพญานาค เตรียมในการเวียนรอบเมรุสามรอบ พร้อมสำหรับการเวียนรอบเมรุครับ การเวียนศพต้องเวียนซ้าย ต่างกับงานมงคล จะทำการเวียนขวาเรียกว่า ทักษิณาวรัต การเวียนศพสามรอบ เป็นการเวียนเพื่อไว้อาลัยแก่ผู้ตาย และเป็นปริศนาธรรม เกี่ยวกับพระไตรลักษณ์ คือ อนิจจังทุกขังอนัตตา หรือเกี่ยวกับการเวียนว่ายตายเกิดของสัตว์ในสามภพ คือ โลก นรก และสวรรค์ เราเวียนรอบเมรุครบสามรอบแล้ว นำราชรถพญานาคจอดบริเวณหน้าเมรุ โลงศพหนูน้อยสิ้นชีพ ขึ้นตั้งบนแท่นทอง เพื่อเตรียมการทอดผ้าบังสุกุล พาทุกคนรีวิวสถานที่กันก่อนครับ ประตูทางเข้างาน ด้านซ้ายมีสิงห์ประดับ ทางด้านขวาด้วยเช่นกัน สวยสมจริงที่สุด ต่อไป ป้ายกำหนดงานประชุมเพลิง ทุกคนสามารถมาชมได้บริเวณด้านหน้าศาลามรณานุสติครับ มีดอกไม้ประดับด้วย ต่อไปศาลาธรรมสังเวชของพระสงฆ์สี่รูป และเณรบวชหน้าไฟ เจ้าภาพจัดถวายน้ำแร่อย่างดีถวายครับ ผู้ที่เสนอชื่อเณรบวชหน้าไฟคลิปนี้ได้แก่ น้องพัสธรและน้องยศกร ทวิชาโรดมครับ ขออนุโมทนาสาธุด้วยครับ อยากมีชื่อบทเณรหน้าไฟ พิมพ์ชื่อนามสกุล ใต้คลิปนี้นะครับ ต่อไปศาลามรณานุสติสำหรับประธานและแขกมาร่วมงาน ประธานและแขกมาร่วมงานมาพร้อมแล้วครับทุกคน ต่อไปศาลาแจกดอกไม้จันทร์และรับของชำร่วยครับ พานทอง ภูสายโยง พานสายผ้าบังสกุล สำหรับประธานและ เอฟ ซี แท่นทอง ช้างโลหะทองเล็กๆประดับ โลงศพหนู และด้านบนโลงศพประดับดอกไม้ ถัดมารูปตั้งหน้าศพ เทียนธูปตะเกียง เรามีลำโพงเครื่องขยายเสียงจำลอง สนับสนุนโดยทุกๆคนที่ชมคลิปครับ มีสิงห์ทองประดับข้างเมรุทั้งสองด้าน สำหรับเมรุในการประชุมเพลิงวันนี้คือเมรุเชิงตะกอนแบบกองฟอนครับทุกคน ครูได้สร้างขึ้นใหม่เพื่อความสมจริง และเมรุแบบนี้เรียบง่าย ใช้ในการเผาศพแบบคนด้วย จึงทำจำลองมาสำหรับเผาศพสัตว์ ตรงกลางใส่ฟืนไม้เป็นเชื้อเพลิง ใช้น้ำมันก๊าซราดที่ฟืน ด้านหลังเราประดับพวงหรีดผ้าไว้อาลัย ทั้งด้านขวาและด้านซ้าย ทั้งหมดนี้คือสถานที่ในการประชุมเพลิงในวันนี้ครับ
ลำดับต่อไปเป็นการจุดเทียนธูปของประธานในวันนี้ได้แก่
นายสุรพจน์ สงวนคำ ผู้อำนวยการโรงเรียนสตรีทุ่งสง ขอเชิญจุดเทียนธูปกราบเรียนด้วยความเคารพครับ
ลำดับต่อไปเป็นการทอดผ้าบังสุกุล ชุดที่หนึ่งดังมีรายชื่อดังต่อไปนี้ครับ
คนที่หนึ่ง เด็กชายภัสธรทวิชาโรดม คนที่สอง เด็กชายยศกรทวิชาโรดม คนที่สาม เด็กชายเทวฤทธิ์ฝันแปง คนที่สี่ น้องณัฐพลควงอังส่ง ทอดผ้าพร้อมกันครับ พระสงฆ์พิจารณาผ้าบางสุกุลครับ
อนิจจาวัฏสังขารา อุปาทวยธรรมิโน อุปชิตวานิรุชันติ เตสังวูปสโมสุโข
ลำดับต่อไปเป็นการทอดผ้าบังสุกุล ชุดที่สองดังมีรายชื่อดังต่อไปนี้ครับ
คนที่หนึ่ง นายสุรพจน์สงวนคำ คนที่สอง เด็กชายปัทภีมาสุข คนที่สาม น้องทองสุขน้องพาส คนที่สี่ นายกอบต.สมชาย ทอดผ้าพร้อมกันครับ พระสงฆ์พิจารณาผ้าบังสุกุล
อนิจจาวัฏสังขารา อุปาทวยธรรมิโน อุปชิตวานิรุชันติ เตสังวูปสโมสุโข
ลำดับต่อไปเป็นการทอดผ้าบังสุกุล ชุดที่สามดังมีรายชื่อดังต่อไปนี้ครับ
คนที่หนึ่ง เด็กชายกิติพงศ์สอนคุ้ม คนที่สอง เด็กชายธนปกรณ์พลทองมาก คนที่สาม เด็กชายธนาทิพย์ปันยิ้มหวาน คนที่สี่ น้องนันพัฒน์ ทอดผ้าพร้อมกันครับ พระสงฆ์พิจารณาผ้าบังสุกุล
อนิจจาวัฏสังขารา อุปาทวยธรรมิโน อุปชิตวานิรุชันติ เตสังวูปสโมสุโข
ลำดับต่อไปเป็นการทอดผ้าบังสุกุล ชุดที่สี่ดังมีรายชื่อดังต่อไปนี้ครับ
คนที่หนึ่ง นายสุภโชคพรหมแดง คนที่สอง นายภูวดลที่นัน คนที่สาม น้องหยกดอนหวาย คนที่สี่ คุณสายหยุดบ้านบัวหลวง ทอดผ้าพร้อมกันครับ พระสงฆ์พิจารณาผ้าบังสุกุล
อนิจจาวัฏสังขารา อุปาทวยธรรมิโน อุปชิตวานิรุชันติ เตสังวูปสโมสุโข
เสร็จพิธีการทอดผ้าบังสุกุลครับ ใครอยากมีส่วนร่วมในการทอดผ้าบังสุกุล หรืออื่นๆในคลิป พิมพ์ชื่อ นามสกุล ใต้คลิปนี้นะทุกคน ต่อไปพิธีการเปิดฝาโลง ล้างน้ำมะพร้าวหน้าศพ
ลำดับต่อไปเป็นการล้างน้ำมะพร้าวหน้าศพสัตว์ครับทุกคน
สัปเหร่อล้างน้ำมะพร้าวครับ เราเตรียมลงศพขึ้นเมรุเชิงตะกอนแบบกองฟอนแล้ว ผู้วางดอกไม้จันทน์ได้แก่ เด็กชายภัสธรและน้อยยศกรทวิชาโรดมครับ
ลำดับต่อไปเป็นการประชุมเพลิงจริงประธานในการจุดไฟในวันนี้ได้แก่
เด็กชายธนปกรณ์พลทองมาก พร้อมสำหรับประชุมเพลิงจริง ขอเชิญทุกคนนำดอกไม้จันทน์รับที่ศาลาสีขาวแล้วนำขึ้นไปวางบนเมรุได้ครับ ทุกสิ่งมีการเกิดขึ้น ตั้งอยู่ และดับไป เป็นวัฏจักร ธรรมชาติของชีวิตจึงไม่จีรังยั่งยืน การเข้าใจและยอมรับความจริงนี้ ทำให้จิตใจสงบ ไม่ยึดติด ไม่ประมาทในการดำเนินชีวิต ขอให้น้องหนูน้อย สิ้นชีพ เดินทางสู่สวรรค์ เราใช้ฟืนเป็นเชื้อเพลิง สังขารทั้งหลายไม่เที่ยงหนอ มีการเกิดขึ้นและเสื่อมสลายเป็นธรรมดา ความตายไม่ใช่จุดจบ แต่เป็นเพียงอีกการเดินทางหนึ่งที่เราทุกคนต้องผ่านไป ทุกชีวิตเกิดขึ้นมาพร้อมวันจากลา แต่สิ่งสำคัญคือสิ่งที่เราทำระหว่างนั้น หากไม่มีความตาย เราคงไม่เข้าใจค่าของการมีชีวิตอยู่ การยอมรับความตายไม่ใช่ความสิ้นหวัง แต่คือการเรียนรู้ที่จะมีชีวิตอย่างมีคุณค่า ความตายคือธรรมชาติของชีวิต ยิ่งเข้าใจ ยิ่งใช้ชีวิตได้ลึกซึ้งยิ่งขึ้น เราทุกคนต่างเป็นแขกชั่วคราวบนโลกนี้ ไม่มีใครได้อยู่ตลอดไป ถ้าชอบคลิปนี้ขอคนละหนึ่งไลค์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ถึง สี่หมื่น ซับด้วยนะครับ ขอบคุณทุกคนที่รับชมคลิปนะครับ พบกันใหม่คลิปต่อไป สวัสดีครับ
ยังมีวิดีโอใหม่ๆ ให้ติดตามรับชมทางช่อง Krukook Artman นะครับ และอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่อง Krukook Artman ด้วยนะครับ